สวัสดีครับเพื่อนๆผู้มีหัวใจรักการเกษตรทุกท่านครับคลิปนี้อยู่กับผู้จัดการหัวใจเกษตรครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับไปชม รถเกี่ยวข้าวรุ่นที่มีจำหน่ายยอดขาย ดีที่สุดนะครับในประเทศไทยจะเป็นรุ่นไหนนั้น ไปติดตามรับชมได้เลยครับ ผู้ที่จะมาแนะนำนะครับรถเกี่ยวข้าวรุ่นที่ขายดีที่สุดนะครับก็คือเซลแบงค์
สวัสดีครับเซลแบงค์ครับที่ปรึกษาการขายคูโบต้าเจริญชัยสาขาชยางกูลครับ
สวัสดีครับ เซลแบงค์ครับรถเกี่ยวข้าวรุ่นที่ขายดีที่สุดนะครับยอดฮิตยอดนิยมที่สุดเป็นรุ่นไหนครับเซลแบงค์
จะเป็นรุ่นนี้เลยครับรุ่นยอดนิยมครับผม DC 70 G Pro หรือ
DC 70 G Pro
ใช่ครับหรือรถเกี่ยวถังอุ้ม
ก็เป็น2รุ่นเนาะ
เป็น2รุ่นครับผม
เป็น 2รุ่นมีรุ่นที่รองกระสอบได้ด้วย
ใช่รองกระสอบได้ด้วยแล้วก็กับอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นถังอุ้ม
ถังอุ้มด้วย
ครับผม
โอ้ครับ รุ่นนี้นะครับที่มีความนิยมนะครับ จำหน่ายได้มากที่สุดเนี่ยนะครับ เกษตรกรเจ้าของนะครับเขา เรียกว่าไปตอบโจทย์อะไรครับถึงสามารถ ทำยอดขายได้ดีที่สุดรุ่นนี้
รุ่นนี้นะครับราคาไม่แพงเลยตัวนี้ราคาจะ สามารถจับต้องได้ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ถ้าเป็น
ครับ
รองกระสอบจะอยู่ที่1 ล้านบาทถ้วน
รองกระสอบ
ใช่
รุ่นนี้
ใช่รุ่นนี้
ราคาเท่าไหร่นะครับ
1 ล้านบาทถ้วน
1 ล้านบาทถ้วน
ครับ
อ๋อ ถ้าเป็นรุ่นนี้ล่ะครับ
แต่ ถ้าเป็นถังอุ้มจะอยู่ที่ราคา1,150,000 บาท
1,150,000 บาท
ใช่ครับผม
เป็นตัวอุ้มอ๋อมี
เป็นตัวอุ้ม
ครับ โอ้
อันนี้ยอดนิยมเลย
ยอดนิยมเลย
ใช่ครับผม
แสดงว่าที่ขายดีเกษตรกรซื้อไปรับจ้างมันต้องเหมาะสมกับ แปลงนา
ใช่ครับผม
ครับ แสดงว่าในภาคอีสานหรือจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยนะครับ รถ DC 70เนี่ยเวลาไปเกี่ยวข้าวแล้วมันคล่องตัว
ใช่คล่องตัวครับทำงานเก็บเกี่ยวได้ไว
เก็บเกี่ยวได้ไว
ใช่ครับผม
อ๋อมีความคล่องตัว
มีความคล่องตัวมาก
หน้าเกี่ยวก็พอเหมาะพอดี
พอเหมาะพอดีครับผม
นะครับแล้วเป็นพวกช่วงล่างลุยลมเป็นยังไงบ้าง
ลุยหล่นได้สบายครับ
สบายเลยโอ้ช่วงล่างปรับปรุงใหม่แล้ว
รุ่นนี้ ใช่ครับผม
โอ้ไปดูช่วงล่างหน่อย เดี๋ยวพาไปดูช่วงล่าง โอเคนะช่วงล่างก็โอเคนะ
ใช่ครับผม
เซลแบงค์
ลุยลมได้สบายครับ
อ๋อนี่คือถังพักข้าว
ตัวนี้ อันนี้จะเป็นถังพักข้าว 1,000 กิโลกรัม
1,000 กิโลกรัมโอ้เกี่ยวกันยาวๆเลยเนาะ
เกี่ยวกันยาวๆเลยครับผม
นี่ครับ DC
70 G Pro
70 G Pro โอ
ใช่ครับผ้ม
นะครับ ราคาไม่แพงแล้วก็เงินดาวน์ล่ะครับ
ไม่แพง เงินดาวน์ถ้าคันนี้นะครับ สามารถดาวน์ได้เลย 20%
ดาวเริ่มต้นที่
20%
20% ของราคาตัวรถ
ใช่ครับ ของราคาตัวรถ
ราคาตัวรถดาวได้ 20% แล้ว
ใช่ครับ แล้วก็ผ่อนสูงสุดถึง 8 ปี
ผ่อนได้ยาว
ยาวมาก
8 ปีเลย
8 ปีเลย
โอ้แสดงว่าเมื่อก่อนนี้มันผ่อนไม่ถึงนะ
ไม่ถึงครับเมื่อก่อน
อ๋อ ครับถ้าลูกค้าสนใจติดต่อซื้อได้ที่ไหน
ก็ถ้าลูกค้าสนใจนะครับติดต่อซื้อได้ที่คูโบต้าเจริญชัยนะครับสาขาชยางกูลเลยหรือว่าโทรมาสอบถามได้เลยครับที่เบอร์ 0826250799 เดี๋ยวเซลแบงค์ยินดีต้อนรับเสมอนะครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณเซลแบงค์คูโบต้าเจริญชัยสาขาชยางกูลมากๆนะครับขอบคุณครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผู้จัดการหัวใจเกษตรสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ